yeah hey.

i หรือบางทีเราอาจจะให้ทานด้วยการสงเคาะคนยากคนจนให้ชีวิตชีวิตคนหนึ่งที่ด้อยโอกาสที่ลำบากที่ตกยากแต่เขาสามารถลืมตาห้าปากได้อันนี้ก็เป็นบุญอันนี้เราก็เคยทำมาแล้วแต่ครั้งที่ไปปฏิบัติธรรมในที่ตาา่างรับ ศูนยผู้พรผู้ใหญ่ทั้งจัดงานจัดิปรสศากรรมฐานจัดปฏิบัติก็ไปปฏิบัติธรรมพอไปปฏิบัตปปิธ,ธตรรมแล้วได้เวลาฉันข้าวก็ไปตักอาหารมาใส่ในวันนั้นก็แยกจากเพื่อนมานั่งที่คนต้นยางมานั่งฉันข้าวฉันในบาใน่าแล้บ้านฉันข้าวอยู่มีเด็กผู้หญิงคนหนึ่ง กับน ja ้องตัวเล็กๆมานั่งมองมานั่งกองพ้าฉันข้าวเด็กหนั่นอายุประมาณเรียนหนังสืออยู่มสองเราก็เลยคิดว่าเด็กผู้หญิงมีมสองมีอายุสิบสิบกว่าปีนะสิบสามสิบสี่ปีแล้วทำไมมันต้องมานั่งอยู่พระฉันข้าวก็เลยมองลบบลออยู่ ก็เลยฉันข <si ้าไปได้ครึ่งหนึ่งเสร็จแล้วนะก็เลยเรียกพ่อมาหนูมานั่งดูลวงพ่อฉันก็ทำาไมเด็กคนนี้มากราวพร้อมด้วยน้องตัวเล็กๆมองเมียมแล้วก็บอกว่าลวงพ่อที่หนูมาเนี่ยไม่ได้มาเลยมารอขอข้าวกับลวงพ่อก็เลยถามว่าแล้วที่โน่นที่ลงครัวที่ลงทาน ที่เขามีเยอะๆทำไมไม่ไปขอที่นั่นแกก็บอกว่าที่นั่นเด็กแย่งกันหลายคนไม่ได้กับเขาก็มารอรอที่ขอกับหลวงพ่อข้าวที่หลวงพ่อใส่บาตรเป็นข้าวที่ลักคนกันเทอาหารใส่แล้วก็มีขนมมีอะไรคนเปืออยู่นั้น ก็หยิบบางส่วนที่มันที่เรายังไม่ได้ตักฉันออกมาใส่ฟ้าบา้านแล้วก็ยืนให้แล้วก็ถามว่าทําไมหนูถึงได้มาขอข้าวเด็กยคนนี้บอกว่าพ่อหนูตายผูกคอตายแม่มีลูกสามคนไม่มีใครไม่มีที่นาไม่ได้ทํานามีนมามรดกของ ของพ่อนี่น่าจะประมาณสองไร่ไม่อออพอกินเพราะว่าขอเข้าททำงานรับจา้างก็เลยถามว่าตอนนี้หนูอายุเท่าไหร่สี่ปีเรียนอยู่มอไหนลมอมอมอสองหนว่าก็เลยถามมาแล้วหน,โนโจูจะาเรียนต่อไหมเขาก็บอกว่าอยากเรียนต่อแต่ไม่มีเงินไม่รู้แม่จะให้เรินหรือเปล่า พ่อพ่อก็เลยบอกว่าถ้าหนูคิดอยากจะเรียนนะถ้าเรียนจบอพี่น้องเราา i